ดูดวงชาวราศีมีน ดวงชะตาของชาวราศีมีนยิ่งมืดยิ่งรวยงูดำเอาเงินมาให้ อำนาจบารมีวาสนา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนา ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพ บุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาทำอะไรก็กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดด ครับผมใครบางคนเข้ามาหนุนนำโชคชะตาทำให้ดวงชะตาของท่านถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนา อัศวินนะครับถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภโอกาสทองเข้ามาแล้วท่านจะได้ปรับปรุงแก้ไขพัฒนาดวงแบบนี้เขาเรียกว่ารวยรวยรวย ครับผมมันมีสิ่งที่ เรื่องราวต่างๆที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาของท่าน ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งชาลอตให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ท่านจะได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้วางแบบแผนไว้แก่ดวงชะตาถึงล่วงหน้า ระบบโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มนับตกตำแหน่ง The Lover ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนเสน่ห์มนจันทา มีดดาบปักลงมากระบวนกระวายกระสักกระสาย ครับ ท่านจะได้สับสนงงงวยกับทุกสิ่งทุกอย่างตกตำแหน่ง The World ครับผมเทพเทวดาฟ้าดินเข้าข้างแล้วงูดำเอาเงินมาให้แล้วยิ่งมืดยิ่งรวย ครับผมยิ่งโอกาสที่จะเข้ามาในโชคชะตาครับให้สังเกตเวลาค่ำคืน ครับผมจะมีโอกาสทองโอกาสวิวาข่าวมงคลเรื่องราวต่างๆเข้ามา ครับผมการที่ท่านตกตำแหน่งไม่สบายใจอึดอัดย่ำแย่ให้ท่านรีบหลุดออกมาจากทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาจะได้กล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ล้ำเต้นระบำเพลงกองกันถึงเวลากาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ ตกตำแหน่งพระราชาถือถ้วยทองมาให้แล้ว นะครับผมจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาจะทำอะไรก็ประสมเร็จแช่มชื่นราบรื่นนะครับตกตำแหน่งบุญ ครับผมเหมือนกับการแกะสลักเริ่มต้นอาชีพใหม่ๆเพราะฉะนั้นถ้ามีอาชีพใหม่เข้ามาสู่ตัวท่านบอกได้เลยว่าถึงเวลาแล้ว ครับผมอัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภมาให้ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาการมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาส่งมอบถึงถ้วยทอง ครับวงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค ครับผมสิ่งดีๆจะบังเกิดนะครับ ตกตำแหน่งครอบครัว ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักโก้หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์จนทาของท่าน ครับเอมเมอรัลเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันท่านจะได้ค้นพบได้เจอสิ่งดีเจอสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ดี นะครับให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปทางทิศตะวันตก ให้สังเกตในดวงชะตาดวงชะตาของท่านปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองเปิดทางสว่างให้ แปลว่ามีโอกาสมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ครับให้สังเกตมนต์เสน่ห์ใช้ให้เป็นปรับปรุงแก้ไขให้เป็น มนต์จันทรา ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักโก้หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์ นะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ นะครับผมโอกาสทองส่งมอบถ้วยทองมาด้วยบุญบารมีวาสนาการถือดาบตั้งขึ้น การที่ท่านกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งบุญ บุญกุศลวาสนาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา The Fool เกิดขึ้นในโชคชะตาเพราะฉะนั้นอาจจะมีคนเข้ามาประจบประแจงเลียแข้งเลียขา ทำให้ท่านว่าถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้ว นะครับโอกาสทองเข้ามานะครับรับทรัพย์โดยโชค นะครับท่านอาจจะได้เจอ partner ที่ดีการประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินที่ดี นะครับซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ เอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตตกตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ครับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาต่างๆความตึงเครียดจะได้มาลายหายไปสิ้น ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายครับผมการปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาในอำนาจบารมีวาสนามีดดาบปักเต็มหลัง กระวนกระวายกระสับกระส่ายมันเกิดความคล่องตัวมันเกิดความแช่มชื่นมันเกิดความราบรื่น มีดดาบล้อมรอบเอาไว้หมดแล้ว นะครับปิดหูปิดตาให้ท่านไปทางด้าน ไหนดี แต่ว่าโอกาสทองเดี๋ยวจะมีคนนำพามาให้เอง ด้วยบุญกุศลวาสนาในเมื่องูดำจะเอาเงินมาให้โอกาสทองเข้ามาแน่เราจะมีสัญญาณสัญลักษณ์พิเศษนับนกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลแต่ว่าให้ท่านเป็นผู้ให้ก่อน นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็แอบมองท่านอยู่นะ นะครับผมให้ท่านเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งเจริญรุ่งเรืองยิ่งให้ยิ่งพลิกเปลี่ยนแปรผัน ตกตำแหน่งม้าพยองกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดตกตำแหน่งราชสีห์มานอนซบตัก นะครับผมคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตามีไหมมีครับเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นในเมื่อท่านมีบุญท่านก็อยู่เฉยๆไม่จำเป็นที่จะต้องปะทะ คนปะทะไม่ใช่คนที่ฉลาด การที่ท่านอยู่เฉยๆแล้วร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองกลับเป็นคนที่ฉลาด ครับผม ตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งไฮพิเทศท่านจะทำอะไรก็เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโดยง่ายเพราะว่าคนแบบนี้เป็นผู้มีบุญกุศลวาสนาขนาดงูดำยังคอยช่วยตามติดสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ครับใครบางคนเข้ามาชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะมาลักสามเศร้ากับท่านนะครับผมจะหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างในตัวท่านนะครับท่านก็อย่าไปสนใจทำตามแบบแผนจติตุลาการ นะครับผมคนนี้มาดีก็มาดีคนนี้มาร้ายก็อย่าไปสนใจนะครับเรามีกฎของเรา นะครับคนนี้อยู่ในมาตรฐานของท่านท่านก็รับไว้คนนี้ไม่อยู่มาตรฐานของท่านท่านอย่ารับไว้ นี่คือกฎดวงชะตาของท่านเตรียมตัวเฮลั่นท่านจะได้เจอคนที่ใช่ นะครับคนรูปหล่อร่ำรวยรับทรัพย์รวยโชคนะครับผมสุดสวยเซ็กซี่เย้ายวนนะครับผมตกตำแหน่งที่ดี นะครับเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าจะคอยตามแย่งนะครับยื้อแย่งเพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจท่านอยู่ของท่านเราสวยของเรา นะครับผมอัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้นดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค การยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาของท่านจะได้เป็นที่หนึ่งจะรับทรัพย์เมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาเอ่ย
สวัสดีครับคลิปนี้เรามาพูดถึงชาวราศีมีนกันบ้างนะครับ ดวงชะตาของชาวราศีมีนประจำเดือน ลักษณะทั่วไปและนิสัยใจคอของชาวราศีมีน ชาวราศีมีนเป็นคนอ่อนโยนมีจินตนาการสูง และมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น พวกเขามักจะมีความสามารถในการรับรู้อารมณ์ของคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีด้วยธาตุน้ำที่เป็นธาตุประจำราศีทำให้ชาวมีนมีความยืดหยุ่น และปรับตัวได้ดีในสถานการณ์ต่างๆ พวกเขามักจะมีความคิดสร้างสรรค์ชอบงานศิลปะ และมีจิตวิญญาณที่โรแมนติก ในเดือนนี้ลักษณะเด่นของชาวมีนจะถูกขับเน้นให้ชัดเจนยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในด้านความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการคุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองมีแรงบันดาลใจมากขึ้นในการสร้างสรรค์ผลงานหรือไอเดียใหม่ๆ นอกจากนี้ความเมตตากรุณาและความเห็นอกเห็นใจของคุณจะเป็นที่ประจักษ์ชัดแก่คนรอบข้างทำให้คุณเป็นที่รัก และได้รับการยอมรับในสังคม ในเดือนดวงของชาวราศีมีนโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสที่จะได้รับพลังงานเชิงบวก จากดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภและความเจริญรุ่งเรืองทำให้คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ในหลายๆ ด้านของชีวิตอย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายบางประการที่เกิดจากอิทธิพลของดาวอังคาร ซึ่งอาจทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด หรือใจร้อนได้ง่าย แต่ด้วยความสามารถในการปรับตัวของคุณ คุณจะสามารถผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดี ในเดือนนี้ชาวราศีมีนจะพบกับโอกาสใหม่ๆ ในการทำงานคุณอาจได้รับมอบหมายโครงการสำคัญ หรือได้รับการเลื่อนตำแหน่งความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการของคุณจะเป็นจุดแข็งที่ทำให้คุณโดดเด่น ในที่ทำงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในงานที่ต้องใช้ความคิดนอกกรอบหรืองานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร อย่างไรก็ตามคุณควรระมัดระวังในการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน หรือหัวหน้าเนื่องจากอาจมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นได้ง่าย ในช่วงกลางเดือนพยายามสื่อสารอย่างชัดเจน และตรงไปตรงมาเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจเกิดขึ้น สำหรับผู้ที่ทำงานอิสระ หรือเป็นเจ้าของกิจการเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายธุรกิจ หรือเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ คุณอาจได้พบกับพันธมิตรทางธุรกิจที่น่าสนใจ ซึ่งจะช่วยผลักดันให้ธุรกิจของคุณก้าวหน้ายิ่งขึ้น ในเดือนนี้การเงินของชาวราศีมีนอยู่ในเกณฑ์ดีคุณอาจได้รับรายได้เพิ่มเติม จากงานพิเศษ หรือโบนัสจากที่ทำงานนอกจากนี้ยังมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนจากการลงทุนที่คุณทำไว้ในอดีต อย่างไรก็ตามคุณควรระมัดระวังในการใช้จ่าย โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ดังนั้นการวางแผนการเงินและการสำรองเงินไว้สำหรับเหตุฉุกเฉินจึงเป็นสิ่งสำคัญ หากคุณกำลังวางแผนที่จะลงทุนเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการศึกษาข้อมูลและวิเคราะห์ทางเลือกต่างๆอย่างรอบคอบแต่ควรหลีกเลี่ยงการตัดสินใจลงทุนขนาดใหญ่ในช่วงกลางเดือน เนื่องจากอาจมีปัจจัยที่คุณมองข้ามไป สำหรับชาวราศีมีนที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการของคุณจะช่วยให้คุณเข้าใจแนวคิดที่ซับซ้อนได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะในวิชาที่เกี่ยวข้องกับศิลปวรรณกรรมหรือการสื่อสาร คุณอาจพบว่าตัวเองมีแรงจูงใจในการเรียนมากขึ้นและมีความสนใจในการค้นคว้าหาความรู้นอกห้องเรียนการเข้าร่วมกิจกรรมเสริมหลักสูตร หรือการอบรมพิเศษ จะช่วยเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ของคุณได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามคุณควรระวังไม่ให้ความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการพาคุณออกนอกลู่นอกทางจนละเลยการเรียนในหลักสูตรหลักการจัดสรรเวลาอย่างเหมาะสมระหว่างการเรียนตามหลักสูตร และการทำกิจกรรมเสริมจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในการศึกษาได้อย่างสมดุล สำหรับชาวราศีมีนที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือทำธุรกิจเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายกิจการหรือเพิ่มยอดขายความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะช่วยให้คุณคิดค้นกลยุทธ์การตลาดใหม่ๆ ที่จะดึงดูดลูกค้าได้มากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจพบว่ายอดขายเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะหากคุณทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความงามศิลปะหรือการบริการความสามารถในการเข้าใจความต้องการของลูกค้าจะช่วยให้คุณสามารถนำเสนอสินค้าหรือบริการที่ตรงใจลูกค้าได้มาก่อขึ้น ในช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายบางประการในด้านการจัดการสต็อกสินค้าหรือการจัดส่งคุณควรใส่ใจในรายละเอียด และวางแผนล่วงหน้าเพื่อรับมือกับปัญหาที่อาจเกิดขึ้นการสื่อสารที่ชัดเจนกับซัพพลายเออร์และลูกค้าจะช่วยลดความเข้าใจผิด และรักษาความพึงพอใจของลูกค้าไว้ได้ ในช่วงปลายเดือนคุณอาจได้รับโอกาสในการขยายธุรกิจไปยังตลาดใหม่ หรือเพิ่มช่องทางการขายออนไลน์ การใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการนำเสนอสินค้าหรือบริการผ่านสื่อดิจิทัล จะช่วยเพิ่มยอดขายได้อย่างมาก โดยรวมแล้วเป็นเดือนที่มีโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีมีนความคิดสร้างสรรค์ความเมตตากรุณา และความสามารถในการปรับตัวของคุณจะเป็นกุญแจสำคัญในการนำพาคุณผ่านพ้นอุปสรรค และคว้าโอกาสที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นในด้านการงานการเงินการเรียน หรือการค้าขายการรักษาสมดุลระหว่างการใช้จินตนาการและการอยู่กับความเป็นจริงจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืน อย่าลืมว่าดวงชะตาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นความสำเร็จที่แท้จริงขึ้นอยู่กับการกระทำและการตัดสินใจของคุณเองใช้จุดแข็งของคุณให้เป็นประโยชน์ และเรียนรู้จากความท้าทายที่เข้ามา เพื่อพัฒนาตนเองและก้าวไปสู่เป้าหมายที่คุณตั้งไว้ เดือนนี้ชาวราศีมีนจะมีดวงความรักที่ค่อนข้างดีด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ราศีมีนส่งผลให้คุณมีเสน่ห์และความมั่นใจมากขึ้นทำให้ดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างได้ง่าย อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายบ้าง เนื่องจากอิทธิพลของดาวอังคาร ซึ่งอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆ ได้ คู่รักชาวมีนจะมีโอกาสได้ใกล้ชิดและเข้าใจกันมากขึ้นในเดือนนี้คุณอาจได้ทำกิจกรรมร่วมกันหรือวางแผนอนาคตร่วมกัน ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีความเข้าใจผิด หรือความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้คุณควรใช้ความสามารถในการเข้าใจความรู้สึกของคู่ครองและพยายามสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจหากทำได้เช่นนี้ความท้าทายที่เกิดขึ้นจะกลายเป็นโอกาสในการเสริมสร้างความเข้าใจและความผูกพันระหว่างกันให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น สำหรับคู่รักที่กำลังวางแผนอนาคตร่วมกันเช่นการแต่งงาน หรือการมีบุตรเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพูดคุย และวางแผนแต่ควรพิจารณาทุกด้านอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ ชาวมีนที่โสดจะมีโอกาสพบเจอคนที่น่าสนใจในเดือนนี้คุณอาจได้พบกับคนใหม่ๆผ่านงานสังคม กิจกรรมกลุ่ม หรือแม้แต่ผ่านทางออนไลน์เสน่ห์และความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นของคุณจะช่วยดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้าง อย่างไรก็ตามคุณควรระมัดระวังในการเลือกคบหาสมาคมกับคนใหม่ๆ ไม่ควรรีบร้อน หรือตัดสินใจ โดยใช้อารมณ์เพียงอย่างเดียว ใช้เวลาในการทำความรู้จัก และเข้าใจอีกฝ่ายให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจัง สำหรับชาวมีนที่กำลังสนใจใครบางคนอยู่เดือนนี้ เป็นโอกาสดีที่จะแสดงความรู้สึกหรือเริ่มต้นพูดคุยกับเขาแต่ควรทำด้วยความจริงใจและเป็นธรรมชาติ คำแนะนำด้านความรักสำหรับชาวราศีมีนในเดือนนี้ 1. ใช้ความสามารถในการเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น ให้เป็นประโยชน์ในการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ 2. สื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจกับคู่ครองหรือคนที่คุณสนใจ 3. ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ร่วมกับคนรัก 4. ระมัดระวังในการตัดสินใจเรื่องความรักโดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน 5. หาสมดุลระหว่างการให้เวลากับความรักและด้านอื่นๆของชีวิต 6. เปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ ในความรักแต่ก็ควรรักษาความเป็นตัวของตัวเองไว้ โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีมีนในด้านความรักทั้งคนมีคู่และคนโสดแม้จะมีความท้าทายบ้างแต่หากคุณใช้ความเข้าใจการสื่อสารที่ดีและความจริงใจคุณจะสามารถสร้างและรักษาความสัมพันธ์ ที่มีความหมายได้ ขอบคุณที่รับฟังคำพยากรณ์นี้คำพยากรณ์เป็นเพียงไกด์แนะนำในการดำเนินชีวิตเพียงบางส่วนเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากบอกไว้ครับชีวิตมีขึ้นมีลงมีช่วงจังหวะชีวิตดวงชะตาเป็นเพียงส่วนหนึ่งในชีวิตแต่ทางเดินที่ลิขิตเองก็เป็นเป้าหมายสำคัญนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วติดตามฟังคลิปใหม่ๆนะครับเพื่อจะคลิปใหม่ๆ จะได้ขึ้นหน้าฟีดทำให้ไม่พลาดสิ่งดีๆใหม่ๆ ที่จะมาแนะนำในเดือนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ